ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้จะ หนึ่งหมื่นหกพัน ท่านแล้วนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมี และจัดสร้างขึ้นในวาระพิเศษวันอาหารโลกครับ World Food Day นะครับ สิบหก ตุลาคมนะครับ sixteenth October นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรี ครึ่งพระองค์ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความประเทศไทยรัชกาลที่ เก้า ส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นเสมอคำว่าประเทศไทยรัชกาลที่ เก้า นะครับ มีขอบนอกถี่มากๆ ส่วนนะครับด้านหลังนั้นประทับตรา FAO นะครับ สิบหก โอ ซี ที สิบหก October World Food Day นะครับ หนึ่ง บาท และจารึกข้อความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ มีสับปะรดและก็มีต้นข้าวและมีปลานะครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์เป็นเหรียญจัดสร้างขึ้นในวาระมงคลในโอกาสที่ส่งเสริมกิจการขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเหรียญนี้คมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมีมากๆนะครับ